คนลาวมักสงสัยพี่น้องนะครับ เวลาเพลิงไหม้เนาะ ประเทศไทยเป็นหยังรถกู้ภัยไทยคือมาไวนะครับ เป็นหยังเพิ่นคือมีความพร้อมนะครับ ในการรักษาเรื่องของความปลอดภัยนะครับ บ่ว่าจะเป็นเพลิงไหม้พี่น้องนะครับ เวลาเจอเรื่องราวต่างๆ นะครับผม เกี่ยวกับภัยเนาะ ประเทศไทยจะสกัดไฟได้ไวที่สุดนะครับผม เวลาเกิดเรื่องเกิดราว เพราะว่าสิ่งนี้นะครับพี่น้องนะครับผมเนาะ หลายๆ เหตุ หลายๆ เหตุการณ์ต่างๆ ที่ประเทศไทยนะครับ ทำให้เห็นแล้วว่าประเทศไทยคือมีความพร้อมนะครับ ด้านต่างๆ หลายเรื่องมากนะครับผม นี่เห็นคนลาวคอมเมนต์นั่นแหละครับว่าเป็นหยังกู้ภัยไทยคือไวนะครับผม เพิ่นคือมาไว เป็นหยังกู้ภัยลาวเฮาคือมาช้าพี่น้องนะครับ อันนี้อยากให้เบิ่งว่าความพร้อม เห็นบ่ครับพี่น้อง สถานีต่างๆ นะครับ บ่ว่าจะเป็นสถานีรถไฟ สถานีสนามบินต่างๆ นะครับผม สถานี BTS นะครับ เขามีความพร้อมนะครับ หลายจุด หลายบ่อนกันเลยทีเดียวนะครับพี่น้อง เห็นบ่ อันนี้เฮาเห็นนำกันนะครับ เป็นเสาตั้งแบบนี้นี่คือถังดับเพลิงทั้งนั้นนะครับพี่น้องนะครับ หนึ่งจุดนะครับผม แล้วก็สองจุดฝั่งนั้นนะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับพี่น้อง จุดนี้ครับผม แปดจุดนะครับผม นี่คือความพร้อมของประเทศไทยนะครับ ทำไมประเทศไทยเขาถึงรักษานะครับผม เรื่องของเพลิงไหม้ได้ไว เพราะว่าเขามีความพร้อมในการจัดนะครับผม ในการจัดเรื่องของระบบนะครับผมเนาะ ต่างๆ นะครับ มีทั่วประเทศนะครับ คือถังดับเพลิงมีทั่วประเทศนะครับพี่น้องนะ อันนี้ยอมรับเลยว่าความพร้อมประเทศไทยสุดยอดมากๆ นะครับผม สวัสดีครับผมพี่น้องนะครับ FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามนะครับผมพี่น้อง ตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟฟ้านะครับผม BTS นะครับ อยู่แถวแยกวัดพระศรีมหาธาตุนะครับผม สิ่งนี้นะครับผมที่บ่าวนุอยากให้เบิ่งนะครับพี่น้องเนาะ นี่แหละคือ เห็นบ่ครับพี่น้องนะ ความพร้อมนะครับของเมืองไทยนะครับผม ความพร้อมนะครับพี่น้อง เวลาเกิดเหตุนะครับ อันนี้เนาะ บอกเลยว่าในสถานีนะครับผม นะครับ ยังมีถังดับเพลิงนะครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ มีถังนะครับผม มีถังดับเพลิง มีที่ส่งนะครับผมเนาะ สายไฟนะครับ เนี่ย นี่น่าจะมีสายไฟนะครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ มีสายไฟพร้อมที่จะใช้งานนะครับผม มีถังดับเพลิงนะครับ อันนี้คือความพร้อมนะครับผม ความพร้อมเนาะ เวลาเพิ่นเกิดเหตุนะครับ เป็นหยังคนไทยคือรับมือไวทันนะครับ เพราะว่าเพิ่นมีความพร้อมนะครับผม เห็นตัวอย่างนะครับ บ้านเฮาเนาะ ที่ล่าสุดนะครับ ไฟไหม้บ้านนะครับผมเนาะ แต่ว่ากู้ภัยเพื่อจะมาฮอดนะครับ ก็เบิดเกือบหลังแล้วครับผม แต่มีคนลาวที่เขาคอมเมนต์นะครับพี่น้องว่าเป็นหยังบ้านเฮาคือช้าแท้นะครับ เป็นหยังมาเห็นคนไทยเพิ่นรับมือกับไฟไหม้ครับพี่น้อง คือไวแท้ เพราะว่าหนึ่งมานะครับผม ประเทศไทยเนาะ จะมีจุดนะครับผมที่เป็น อยู่แถวท้องถนนนะครับพี่น้อง จะมีจุดฮับน้ำประปานะครับผมเนาะ อันนี้คือเป็นความพร้อมปลอดภัยนะครับผม และในสถานีนะครับพี่น้อง ก็มีถังดับเพลิงนะครับ เห็นบ่ครับ นี่แหละครับผมเนาะ คือถังดับเพลิงที่ฝั่งไทยเขามีไว้นะครับผม เวลาเกิดเหตุนี่นะครับพี่น้องเห็นบ่ นี่นะครับผม เปิดประตูดับเพลิงนะครับ นะครับผม แล้วก็ อ๋อ ทุบกระจกให้แตกนะครับผม อ๋อ เผื่อฉุกเฉินนะครับผม อันนี้คือกรณีฉุกเฉินเนาะ เปิดประตูน้ำนะครับ ถ้าฉุกเฉินแบบว่าไม่มีกุญแจไขนะครับพี่น้องเนาะ ก็ให้หาอุปกรณ์มาทุบกระจกเลยนะครับ ถ้าไม่มีกุญแจจริงๆ นะครับ 3 เปิดน้ำ เปิดประตูน้ำนะครับผม 4 ดึงสายไฟ ดึงสายดับเพลิงนะครับ ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ นี่พี่น้องนะครับ จุดที่ 5 เปิดหัวฉีด คือแบบว่าตัวอย่างมันไม่มีพนักงานเนาะ หรือว่าไม่มีเจ้าหน้าที่เนาะ แบบว่ามันเกิดเหตุฉุกเฉินจริงๆ นะครับผม เราก็สามารถทุบกระจกได้นะครับ แล้วก็นำมาหัวนะครับ นี่นะครับพี่น้องเห็นบ่ มันจะมีสายนะครับ ต่อเนาะ สายต่อออกจาก นี่แหละครับผม ถังหรือว่าที่ดับเพลิงนี่นะครับพี่น้องเนาะ สามารถต่อได้นี่นะครับ ยาวนะครับผม ยาวนะ ประมาณ เห็นแบบนี้นะ น่าจะประมาณ 20 กว่าเมตรนะครับพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับผม Open เนาะ นี่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ในการต่อ นี่แหละครับผมเนาะ นี่คือสถานีนะครับผม สถานีประเทศไทยนะ แต่ว่าความปลอดภัยนะครับพี่น้อง เพิ่นมีนะครับ เพิ่นมีแบบว่าเตรียมพร้อมนะครับผม อันนี้คือประเทศไทยเนาะ พี่น้องเอ้ยนะครับ ก็คือคนบ้านผมสงสัยว่าเป็นหยังคนไทยคือมีความพร้อมนะครับพี่น้อง อันนี้ต้องเข้าใจนะครับว่าสถานีบ้านเพิ่นนะครับ ก็คือมีความพร้อมอยู่แล้วพี่น้องนะครับ เห็นบ่ ด้านบนก็เห็นเป็นกล้องนะครับ กล้องวงจรปิดเนาะ เวลาเกิดเหตุเพิ่นก็จะเบิ่งได้นะครับ ในกล้องนะครับ ในกล้องวงจรปิดนะครับ นี่ครับผมเนาะ นี่คือสถานีครับ เห็นบ่ครับผม นี่นะครับ กฎหมายมีหลายๆ อย่างนะครับพี่น้อง ห้ามสูบบุหรี่เนาะ ห้ามรับประทานอาหารนะครับ ห้ามนำสัตว์เลี้ยงขึ้นรถไฟฟ้านะครับพี่น้องนะครับ ห้ามทิ้งขยะมั่วซั่วนะครับ นี่คือประเทศไทยนะ ในการรักษาความสะอาดนะครับผม โอเคครับทุกคนนะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องนะครับผม มาเดินทางนำกันนะครับ แต่ก็เห็นสิ่งนี้แหละที่บ่าวนุแบบรู้สึกว่ามันโอเคเนาะ แบบว่าสถานีเพิ่นก็มีความพร้อมนะครับพี่น้อง นี่เด้อครับผม สิ่งนี้เนาะ ที่ ที่บ้านผมบ่มีครับผมอันนี้ต้องพูดตามตรงนะครับพี่น้องว่าความพร้อมแบบบ้านเพิ่นแบบ สุดยอดนะครับผมนะอันนี้คือสถานีนะครับผม เห็นบ่ครับ นี่นะครับผมอันนี้คือคนเนาะคนที่ลงจากรถนะครับ BTS ต่างๆเขาก็จะ ขากลับ นะครับผมฝั่งนั้นไปฝั่งนี้กลับนะครับขึ้นสองฟากฝั่ง แถวนี้คือสถานี วัดพระศรีมหาธาตุนะครับพี่น้อง ที่ผมมาลงจุดนี้เนาะก็เห็นสิ่งนี้แหละครับผมทำให้ผมแปลกตาเนาะว่าทำไมประเทศไทยเขาถึง มีความพร้อมนะครับในการ รับมือนะครับกับ เรื่องของ ไฟไหม้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมแบบ รู้สึกว่ามันโอเคเนาะในการแบบว่าเกิดฉุกเฉินต่างๆแล้วก็สามารถรับมือได้นะครับ นี่เลยครับผมพี่น้องเลยนะครับ นี่ครับผมเดี๋ยวเขาจะขึ้นไปด้านบนครับพี่น้อง ตอนนี้ผมขึ้นมานะครับผมด้านบนเนาะพี่น้องนะครับ โหนะครับถังพี่น้องนะครับ ฝั่งนี้ก็มีครับผม โอ้3จุดเลยครับผม3จุดเนาะ อันนี้คือจุดหนึ่งเดี๋ยวฝั่งนั้นก็มีนะครับ เห็นไหมครับผมเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับพี่น้องนะมีอีกทางหนึ่งอยู่ฝั่งนั้นนะครับ เห็นป่ะพี่น้องเห็นไหมเห็นป่ะ มีอีกทางหนึ่งนะครับผมที่อยู่จุดนั้นนะครับผม โอ้เนาะความพร้อมแบบสุดยอดมากนะครับผม นี่ในสถานีนะครับรถไฟฟ้านะครับ นี่แหละครับผมคนลาวถึงว่าเป็นอย่างประเทศไทยเป็นคือมีความพร้อมนะครับพี่น้องเนาะ ในการที่ว่ารักษานะครับความปลอดภัยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเพลิงไหม้นะครับนี่ครับผม เพิ่นดูแลนะครับมีกล้องวงจรปิดนะครับนี่นะครับ นี่นะครับผมใครที่จะเป็นขโมยใครที่จะทำผิดกฎหมายนะครับในสถานีรถไฟฟ้า BTS นะครับ ผมไปไม่รอดนะพี่น้องนะ อันนี้คือฝั่งนะครับผมประเทศไทยนะความพร้อมแบบบอกเลยว่าแบบอุ่นใจนะครับผม โหนะครับผมมี นะครับผม ทุกจุดนะครับพี่น้องนะอันนี้คือในสถานีนี้มี 3-4 จุดนะครับ ไม่รวมฝั่งนั้นนะครับผม น่าจะมี ประมาณ 5-6 จุดนะคือฝั่งนั้นก็มีพี่น้องนะครับ เห็นไหมครับผมฝั่งนั้นก็มีเนาะ ฝั่งนั้นก็มีนะครับผม เห็นไหมครับพี่น้องนะครับคุณ ฝั่งนั้นก็มีครับผมถังหลังรับเพลิงนะครับ นะครับผมฝั่งนั้นอีกก็มีนะครับพี่น้อง ฝั่งนั้นมี 2-3 จุดเลย เห็นไหมครับ ฝั่งนั้นเนาะมีถังดับเพลิง 2-3 จุดพี่น้อง โอ้โหนะครับผมเดี๋ยวผมจะเดินไปฝั่งนั้นดูเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า สีมาเบิงฝั่งนี้ก่อนนะครับพี่น้องว่า โหเนาะความพร้อมแบบสุดยอดมากนะครับ เพิ่นน่าจะมีน้ำประปานะครับผมที่ เพิ่นเนาะ ที่เพิ่น น่าจะมีต่อขึ้นมานะครับผม อันนี้คือจะแบบว่า สามารถเชื่อม เปิดน้ำแล้วก็ดึงสายมานะครับผมนี่ครับพี่น้องเห็นป่ะ สุดยอดสุดยอดอันนี้คือความพร้อมเนาะ ความพร้อมของกู้ภัยไทยนะครับผมความพร้อมของทางดับเพลิงหรือว่าการรับมือนะครับกับไฟไหม้ต่างๆนะครับ แบบว่าความพร้อมแบบฝั่งไทยยอมรับอีดีพี่น้องนะเรายอมรับแบบหลายๆอย่างนะครับ ที่ ฝั่งไทยปฏิบัติหรือว่าฝั่งไทยเขาวางแผนไว้นะครับพี่น้องเผื่อเกิดเหตุนะครับผมเนาะเกิดเหตุต่างๆก็จะได้แบบ ทันที่ทันเวลานะครับ คือว่าภัยพิบัตินะมันก็ส่งผลให้ หลายๆคนนะครับพี่น้อง หลายๆคนเนาะแบบว่าเสียทรัพย์สินนะครับ จนถึงชีวิตก็มีนะครับอันนี้คือเรื่องของไฟไหม้นะครับผม เห็นแบบนี้ผมแบบรู้สึกว่าโอเคหลายพี่น้องนะครับผมโอเคมากๆเลยนะครับที่ ประเทศไทยเนาะเพิ่นมีนะครับ เห็นคนลาวคอมเมนต์อะไรพี่น้องนะครับบ่าวนุก็เลยว่า เพิ่นมาเป็นหยังกู้ภัยไทยคือมาไวหรือว่าความพร้อมนะครับผมเป็นหยังคือแบบรักษาได้ดีแท้นะครับเพราะว่านี่แหละครับผมเนาะการเอาใจใส่หรือว่าการวางแผนนะครับพี่น้องเนาะแต่ละจุดแต่ละเขต เมืองไทยเพิ่นจะมี หัวต่อหัวก๊อกที่ว่าอยู่ตามถนนพี่น้องเห็นบ่จะเป็นหัวที่แบบว่าสามารถ รถรับเพลิงพี่น้องไปเอาน้ำอยู่จุดนั้นได้เนาะอันนี้เขาจะเห็นเลยว่าหลาย ตามท้องถนนพี่น้องนะครับจะเห็นเลยว่าหัวรับน้ำนะครับเป็นเหมือนบ่อนั่ง <laughs> เป็นเหมือนแบบมนุษย์คิดว่าบ่อนั่งนะครับแต่ก่อนเนาะ คิดว่าเป็นบ่อนั่งบ่แล้วก็ไป search หาข้อมูลพี่น้องนะครับอันนั้นคือที่ต่อหรือว่าที่รับน้ำนะครับผมเวลาเกิดเหตุ แล้วก็จุดนี้นะครับพี่น้องก็เป็นสายต่อเนาะในสถานี โหนะครับรถไฟนะครับ BTS ต่างๆเดี๋ยวมนุษย์จะพาไปฝั่งนั้นอีกนะครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูฝั่งนั้นอีกเนาะ คือจุดเดียวนี้ประมาณ5-6 จุดนะครับผม นะครับไม่รวมฝั่งนั้นเนาะ พี่น้องครับพี่น้องฝั่งนั้นก็มีนะครับฝั่งนั้นก็มีนะครับ จุดนั้นเนาะแล้วก็ฝั่งนั้นนะครับ ประมาณ 5-6 จุดนะครับในสถานีเดียวเนาะสองฟากฝั่งกันเลยนะครับ โหเยี่ยมเยี่ยมมากเยี่ยมมากครับอันนี้ ขอยอมรับในความพร้อมนะครับ นี่ก็มีครับผมพี่น้อง อันนี้ลิฟต์หรือเปล่าหรือว่าอ๋อถังระเพลิงอีกครับพี่น้องเอ๋ยนะครับ ประมาณ 3 ประมาณ8จุดนะครับผมเนาะโอ้พี่น้องครับสุดยอดสุดยอดครับ8จุด9จุดทั้งข้างล่างนะครับ อันนี้คือความพร้อมเนาะทางดับเพลิงนะครับที่เจ้าหน้าที่ ประเทศไทยนะครับผมเขาจัดเตรียมไว้นะครับ นี่นะครับผมใช้ในกรณี แจ้งเหตุเพลิงไหม้เท่านั้นฝ่าฝืนอ๋อแบบว่า ถ้ากดมั่วซั่วนี่ก็ไม่ได้นะครับพี่น้องนะ คือใช้ในแบบกรณีเนาะกรณีไฟไหม้นะครับใครที่แบบว่าจะ แบบว่า ทำมั่วซั่วเนาะก็ไม่ได้นะครับมีผิดกฎหมายนะครับผมอันนี้ คือถ้าไซส์มันก็แบบเกิดเหตุ เหมือนแบบให้ทำให้คน แตกตื่นนะครับผม เดี๋ยวเรามาเบิ่งอีกฝั่งนี้พี่น้องนะครับโอ้มี4จุดนะครับผมฝาก นี่4นะครับฝากนั้น4เนาะเป็น8นะครับ ข้างล่างอีก2นะครับผมข้างล่างก็2จุดเนาะ โอ้นะครับผมความพร้อมนะครับ สุดยอดพี่น้องเลยนะครับสุดยอดเลยครับ นี่ครับผมเนาะฝั่งนี้นะครับ จุดที่3นะครับผมแล้วก็ จุดที่4นะครับเป็นจุดนั้นเนาะ จุดที่5นะครับ จุดที่6แล้วก็จุดที่7นะครับผมพี่น้องจุดที่7เห็นไหมครับแล้วก็จุดที่8ฝั่งสุดเลยนะครับจุดที่8เนาะอันนี้คือความพร้อมเนาะของเมืองไทยนะครับที่ เห็นแล้วรู้สึกว่าโอ้ความพร้อม แบบนี้นี่เองนะครับผมทำไมเวลาเกิดเหตุเนาะเวลาแบบถึงว่าจะแบบ จะไม่ทันเวลาหรือว่าแบบเกิดเหตุต่างๆก็อาจจะมีไหม้นะครับแต่ว่าก็ ความพร้อมเนาะในการรับมือนะครับถือว่า ทันเหตุการณ์นะครับพี่น้องนะไม่ได้รอไม่ได้ยืนมองกันนะครับ ไม่ได้แบบว่าช้าเกินไปนะครับผม อันนี้คือความพร้อมของประเทศไทยนะครับผมที่ผมอยากนำเสนอวันนี้เนาะคือแบบ เห็นหลายๆคนนะครับผมที่บ้านผมเนาะมา คอมเมนต์นะครับว่าความพร้อมประเทศไทยนี่แบบ คือทำไมกู้ภัยไทยเขาถึงทำงานรวดเร็วนะครับเพราะว่าเขามีเครื่องมือนะครับผมในการรออยู่แล้วเนาะมีแต่ รถดับเพลิงเขาก็ รวดเร็วนะครับพี่น้องนะก็รวดเร็วเนาะก็สะดวกสบายนะครับ นี่ครับผมฝั่งนั้นอีกฝั่งหนึ่งครับพี่น้องเอ้ย ครับผมฝั่งนั้นฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนั้นจะฝั่งหนึ่งพี่น้องนะครับผมเนาะอันนี้คือ ความพร้อมนะครับ อยู่สถานี เดี๋ยวผมจะพามาดูจุดสุดท้ายนะครับผม นะครับพี่น้องเอ๋ยเห็นป่ะ กล้องวงจรปิดนะครับผม นี่นะครับเห็นเบิดเลยครับพี่น้องว่าคุณทำอะไรอยู่เนาะนี่เห็นป่ะ มันจะมีกล่องเบิ่งเวลาเกิดเหตุนะครับผมเวลาแบบ มีการฉกกระเป๋ามีการ ทำไม่ดีไม่ร้ายเนาะ ก็จะมีนะครับผม เจ้าหน้าที่เขาดูแล นี่ครับผมพี่น้องเอ๋ยนะครับ ถังดับเพลิงนะครับ จุดนี้เนาะ คือสถานีนี้มีแปดจุดนะครับพี่น้องนะครับ ป๊า บ่าวนุกำลังสังเกตเด้ครับพี่น้องนะครับผม กำลังสังเกตเนาะ ความพร้อมเมืองไทยนี่นะครับผมพี่น้องเอ๋ย เพราะว่าปกติก็จะไปเลาะเรื่อยๆ นะ แต่ว่ามาเห็นแบบเพิ่งสังเกตว่า โอ้ ประเทศไทยเพิ่นมีความพร้อมขนาดนี้นะครับ เป็นหยังบ้านเพิ่นคือรับมือไว ทันเหตุการณ์นะครับ ทันเวลาเนาะ อันนี้คืออยากให้เบิ่งว่าความพร้อมนะครับของเมืองไทยเพิ่นรักษากันแบบนี้นะครับ คนลาวเห็นนะครับผม พอได้เป็นแนวทางเพื่อสินำไปเฮ็ดนะครับผม หรือว่านำไปปฏิบัติตามนะครับพี่น้องนะ เพราะมันเป็นเรื่องที่ดีนะครับ มีการวางแผนนะครับผม เพื่ออยากให้บ้านเฮาแบบว่ามีการรับมือไวกว่านี้นะครับ พี่น้องเห็นบ่ ไฟไหม้นะครับ ล่าสุดนะครับผม บ้านเนาะ ของเจ้าของแบรนด์ดังพี่น้องเอ๋ยนะครับ บางคนก็ยืนเบิ่งกันซื่อๆ พี่น้องนะครับ เพราะว่าสิไปซอยมันก็บ่มีเครื่องมือเด้ครับพี่น้องนะครับ สิไปซอยเขาก็บ่มีเครื่องมือ อันนี้สมมุติว่านะครับ เกิดเหตุเนาะ อันนี้เป็นเรื่องสมมุตินะครับพี่น้อง เกิดเหตุมานี่ครับผม มีนี่แปดจุดนะครับ แต่ว่าบ่าวนุเชื่อว่ามีเจ้าหน้าที่เพิ่นรักษาอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันเหตุการณ์มันแบบว่าบ่ท่วงบ่ทันนะครับพี่น้องเนาะ เฮาเป็นคนธรรมดาเนี่ยก็สามารถใช้งานได้นะครับพี่น้อง เพราะว่านี่ครับผม มีนี่นะครับเนาะ เขามีเครื่องมือบอกนะครับพี่น้องว่านี่ครับผม ใส่จังใดจังใดนะครับ นี่ เปิดมาปุ๊บนะครับพี่น้องเนาะ ก็สามารถลากสายออกมานะครับ แล้วก็เปิดน้ำนะครับผม นี่หัวเปิดน้ำก็มีครับ เห็นบ่ เปิดน้ำปั๊บ แล้วเราก็สามารถใช้งานได้เลยครับผม บ่ได้ยากพี่น้องนะครับ อันนี้คือถังน้อยก็มีนะครับผม ถังน้อยก็สามารถเปิดแล้วก็ฉีดเลยนะครับ นี่นะครับผมเนาะ ความพร้อมนะครับของเมืองไทยนะครับ สุดยอดหลายพี่น้องครับผมเนาะ นี่ครับผมพี่น้องเอ๋ยนะครับ เบิ่งนำกันนะครับผม สถานีนะครับ ของเมืองไทยเพิ่นยังรักษานะครับ หรือว่ามีความพร้อมขนาดนี้นะครับ อันนี้สถานี BTS นี่แหละครับผม จุดเดียวพี่น้องเนาะ มีถังประมาณ 8-9 ถังนะครับผม ที่ตรงนี้นะครับ หรือว่า 10 ถังนะ เพราะว่าด้านบนแปดเนาะ ด้านลุ่มด้านล่างนี่อาจจะประมาณสองถังนะครับ โอเคครับพี่น้องครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตามนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ